เฮ้ย
สวัสดี
มันจะได้เรียนไหมเนี่ย
ผม
มาตัวอย่างที่42ต่อจากเมื่อวาน ตะแคงแนวนอนไว้ นะ เมื่อวานถึงนี่ใช่ไหม แล้วทำไงต่อ นี่ไงเดี๋ยวตรงนี้นิดนึง ยังไม่ไปเลย ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เห็นไหม นักเรียนหญิงกี่คน แล้วนักเรียนชายจะต้องเป็นกี่คน นักเรียนชายกี่คน23รวมเป็น35พอดีนะ แล้วไงอ่ะแล้วอะไรต่อ ฮะ นักเรียนแล้วไงต่อ เอ้ย23ไม่ขึ้นอีกเหรอ1 2 3โอ้ดีเลยมากเลย ตอนนี้ในจอผู้ชายขึ้นยอดหรือยังว่า23จอมันค้างเหรอ1 2 3ขึ้นเหรอ แล้วผู้ชาย23คนมีไหม เอ้า จอนี้ไม่ขึ้นวะ อ๋อเพิ่งมา ทีนี้ทำไงต่อนักเรียน ทำไงต่อ ทำไงต่อคุณถามว่าทำไงต่อ ไม่รู้ <coughs> ไม่รู้เข้าตรงนี้แหม เน็ตอย่างไว FTPN เลยเนี่ยเน็ต FTPN นี่แหละ ใครใช้ iPhone ไอ้ใครใช้ Galaxy A50 เนี่ยในห้องเนี้ย เด้งอะไรมานักหนาในห้องในเครื่องกูเนี่ย เน็ตหาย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  เน็ตไม่เข้าห้อง
สวัสดีทุกคน
สวัสดีครับแม่เดี๋ยวก่อน
นี่ดูเฉลยก่อนเฉลยก่อน
ไอ้อา อาคุณสร อาคุณสรวิทย์ ไอ้อา
อ๋อ เข้าใจไหมนักเรียน
ก่อน
สวัสดีกลุ่มสอง
อาอุสารวิ
ติติ ชุติกรชุติกร
อาอู เอา ยาว
เล่นเล่น
แม่ออกชื่อดาว
ไหน ROV ขึ้นจอเดิมยัง จอเดิมแล้วตรงนี้ บาสเกตบอลกี่คนนักเรียน บาสเกตบอล24นักเรียนที่ชอบบาสเกตบอล24ชาย16คนชอบเล่นบาสเกตบอลเอาไปแล้วเนี่ยนี้ แล้ว ข้างบนคือ ผู้ชายกี่คน16แล้วทั้งหมดมัน24ใช่ไหม ทั้งหมด24ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผู้หญิงข้างล่างคือ8 8ที่รวม y ด้วยนะ เนี่ยหมดเนี่ยคือ8มี y ด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น8ลบ y เหลือสุดท้ายตรงนี้ ฟุตบอล20แล้วอะไรอีกอ่ะ อ๋อนี่นักเรียนหญิง7ใช่ไหม ข้างล่าง7เพราะฉะนั้นข้างบน13รวม x ด้วยนะ13เป็น13ลบ x ดีเลยไหมอ่ะ จริงอ่ะ ไม่แล้วไม่เหรอ แล้วทำไงทีนี้
สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคน
หา x ทำไงหา x
ใช่ครับ
สีเขียวคือ ผู้ชาย บวกกันต้องได้23ก็บวกกันสิ
x บวก x บวก13ลบ x
16บวก13เป็น
9
ลบ x บวก x อะไรเนี่ยได้เท่าไหร่ x บวก x หรือลบ x เท่ากับ23 x มันเป็นลบอยู่ย้ายไปฝั่งขวาเลย เป็น บวก23ย้ายมา ลบ x ก็เท่ากับ6 x เท่ากับ6ไปตอบคำถามได้ไหม นักเรียนชายที่ ชอบเล่นบาสเกตบอลกี่คน
ก็ตอบ6
นักเรียนชายที่ชอบเล่นบาสเกตบอลและฟุตบอลมีกี่คน
เพราะอันนั้นคือ x ใช่ไหม
นะก็ตอบไปเลย6คน6คน เปิดเสียงได้แต่ว่าถ้ามันอยู่คนละมุมกันไม่เป็นไรแต่ถ้ามันเครื่องติดกันมันจะทำให้มัน สะท้อน เอ้าจบแล้วครับเตรียมสอบ เดี๋ยวบอกแนวข้อสอบข้อหนึ่ง สอบ5ข้อ สอบ วันจันทร์
ครับเพื่อน
เพราะว่ามีข่าวลือ
ไออ๋อง
จากวงในนักข่าวเขาไปเสาะแสวงหามาว่าสบคเขาจะเหมือนจะประกาศให้เรามาเรียนเต็มระบบเทอมสัปดาห์หน้าแล้ว ข่าวลือนะข่าวลือ
ไออ๋องมึงอย่าเอ๋อไออ๋อง ไอเอ๋อไออ๋องแล้วจริงมาหากูดิ
อ่ะ จด
พี่วัดเปิดไมค์ครับอาจารย์
ทำไงดีวะเดี๋ยว
อาจารย์ครับสรวิทย์อยู่กัญชาหลังห้องครับ
ใครทำอะไรนะ เปิดใครทำผิดกฎเปิดกล้องถ่ายรูปมันไว้ ไม่เปิดกล้องอะไรก็หมุนกล้องแทนด้วยเนี่ยไม่ตั้งใจเรียน
อาจารย์สรวิทย์อยู่กัญชาหลังห้องครับ
อ้าวนักเรียนวาด นักเรียนเขียนแค่โจทย์พอ จากการสำรวจการเล่นกีฬา3ชนิดชนิด A B C จากการสำรวจนักเรียนที่ชอบเล่นกีฬา3ชนิด ก็คือ A B C 3ชนิดนะ A B C พูดง่ายๆคือ ยังไงอ่ะชอบ3ชนิดนี้เท่านั้นนะคนอื่นไม่เกี่ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึง
เรียนครับ
เล่นกีฬาชนิด A เดี๋ยวนะ7 9 10เล่นกีฬาชนิด A 10คน เล่นกีฬาชนิด A 10คน เล่นกีฬาชนิด B 9คน เล่นกีฬาชนิด C 8คน เล่นกีฬา A และ C A และ C 5คน เล่นกีฬา A และ B 4คน A และ C 5คน A และ B A และ B 4คน ชอบเล่น3ชนิด1คน ถามว่า
ว่า
ชอบเล่นกีฬาชนิด B และ C แต่ไม่ชอบ A กี่คน
อะไรนะครู
ชอบ B และ C แต่ไม่ชอบเล่นกีฬาชนิด A กี่คน
หาบีซี
3คะแนน ข้อนี้ ตอบ ข้อสอบ5ข้อข้อนี้3คะแนนอันนี้แนวข้อสอบ นะ <laughs>
ครูของเราสอน
อาจารย์ครับ ที่ตั้งใจเรียน
อาจารย์ครับชุติวัฒน์เล่นเกม
ดูเช็คทวนโจทย์ตามภาพ ทวนแผนภาพแล้ว ไหนว่าโทรศัพท์ ครูส่งแผนภาพไปแล้วถ้าเอาไปเติมแผนภาพเลยตอนนี้ โจทย์ที่ถามคือตรง x หา x ให้เจอแล้วอะไรเท่าไหร่ควรตอบ3คะแนน แต่
วันนี้
ก็ตอบ กินไปข้อสี่
นี่คุยคนมาอยู่
ชนายุทธกับอะไรแทน ไม่ใช่ชนายุทธ
เกม iPad
อาจารย์พูดเลย
นะ
อาจารย์พูดเรื่อยๆเลย เออครูพูดเรื่องกูแล้วเราก็พูด
เออมันขึ้นจอเธอชื่อเธอเหรอ เธอเปิดไมค์ยัง
เฮ้ยใครเปิดไมค์ไว้เฮีย
เฮ้ยไม่ใช่ว่ะเดี๋ยว แผนภาพนี้มัน
ครูใส่ร้ายเลย
แผนภาพนี้จริงๆตรงนี้เธอยังไม่รู้ ตรงนี้ก็ยังไม่รู้ นักเรียนเอามา
บอย
แผนภาพจริงๆจะเป็นแบบนี้ เวลาเติมเพราะอะไร เดี๋ยวเติมพร้อมกันเลยก็ได้ เติมพร้อมกันนักเรียน ก่อนไปกินข้าว อ้าว โจทย์บอกว่าชอบทั้งสามคือ1ใช่ไหม แล้วก็เติมไป AB เท่าไหร่ AB 4เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น3 AC
5
5ก็เป็น4 A อย่างเดียว
เออย่างเดียวทั้งหมดมันรวมกันก็ลบ10
ทั้งหมดคือ10 A คือ10อ่ะ A คือเท่าไหร่
เอคือ10
10 7 8ขาดเท่าไหร่ ขาด2 B B 9 B คือตรงนี้ อ่ะแล้วตรงนี้เท่าไหร่ เฮ้ย
ก็คือ3บวก1 5ลบ9ลบ3บวก1ลบ x
9ลบ3ลบ1ลบ x เพราะว่ามี3มี1มี x ไปแล้วก็ต้องลบออก9ลบ3ลบ1ลบ x เหลือ5ลบ x ใช่ไหม C เท่าไหร่ครับ
8ลบ4ลบ1
8ใช่ไหมก็8ลบ4ลบ1ลบ x เหลือ ข้างนอกมีไหม ไม่มีเพราะเขาสำรวจแค่คนที่เล่นกีฬา3ชนิดก็ไม่ได้สำรวจชนิดอื่นด้วย ทั้งหมดกี่คนอ่ะสำรวจนักกีฬากี่คน ได้บอกมาไหม ลืมบอก เดี๋ยวขอรูปมาเลย ตาลืมบอก อาจารย์ภาพนี้ไหมเดี๋ยวคุณย้อนไปดูว่าทั้งหมดมันกี่คน นี่ทั้งหมดคือ อะไรเนี่ย10 15 16คนทั้งหมด16คนครับ นักเรียนทั้งหมด10คน
คงจะตาย
เอ็กตอบ2
ว่าแล้ว
ตอบ2คือเขียนที่ทำไม่ได้ตอบ2เอา
ว่าแล้ว
เสร็จแล้วไอ้กับสอง
3คะแนนได้3คะแนน นี่ยากเลยนักเรียน A B C รวมกันต้องได้เท่ากับ16คนจะจับบวกกันเลยทั้งหมดไม่ได้16แก้สมการหาค่า x ตอบถามเนี่ย หรือ จะเอาตัวแบบตัวอย่างที่42ดี ให้เลือก
เอาแบบนี้ดีกว่า เอาแบบนี้อยากรู้
ตอบ ได้จะเอาตัวอย่าง42หรือเอาตัวอย่างนี้
เอาตัวอย่างนี้
อันไหนง่ายกัน
อันนี้ก่อน
อันนี้ง่ายกว่าอันนี้แล้วกันนะ42อาจจะไม่ได้คะแนนเลย โอเค
เอาคุณไปยังหมดเวลาแล้วนะ
หมดยังหมดเวลายัง ไหนๆก็ได้แล้วจากภาพ จะได้2บวก3บวก4บวก1บวก3ลบ x บวก x บวก5ลบ x เท่ากับ16แล้วก็แก้สมการไปก็จะได้ว่า x เท่ากับ เท่าไหร่นะเมื่อกี้2ใช่ไหม ยากตรงไหน ยากตรงนี้ครับที่เป็นตัวแปรตรงนี้จะเติมให้มันถูกแก้เขียนมาถูกสมการไหม ถ้าเขียนถูกเติมถูกก็ได้ โชคดีนะ กลุ่มเรากลุ่มเท่าไหร่ กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองที่อยู่บ้านนี่ก็คือแนวข้อสอบเหมือนกันนะครับไม่สอนอีกแล้วนะไปช่วยกันเองนะ
เออกลุ่มสองจำไว้เลย
จำไม่เลย
มากไอ้เหี้ย
ไออ๋องไอเอ๋อ
ลาเพื่อนๆที่อยู่บ้านหน่อยแล้วก็ ออกการเดี๋ยวหยุดบันทึกนะ หัวหน้าบอก หัวหน้า
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ว่า
Dame, dame, dame yo, dame nano yo.